สิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจมากๆเลยก็คือ คนไทยกินเผ็ดได้เก่งมาก อันนี้เผ็ดระดับสามของเกาหลีนะครับ สำหรับผมจิ๊บจิ๊บมากเลยอะ ถ้าเจอไก่ใต้น้ำผมเข้าไปนี่แบบน้ำตาเล็ดอะคนเกาหลีบอกเลย อันนี้เผ็ดระดับสามเกาหลีนะ เกาหลีนี่แบบบอกว่าเผ็ดมากเลยนะนี่เผ็ดมากเลยนะ ไก่ทอดเผ็ดระดับสาม จิ๊บจิ๊บ เบบี้มาก จะเจอไก่ใต้น้ำผมเข้าไปนี่อื้อหือ นี่คือไก่ทอดที่ระดับเผ็ดที่สุดแล้วนะ อืม แต่อร่อยมาก ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่อร่อยมาก เผ็ดระดับสามครับอร่อยมากอร่อยมากไก่ทอดร้านนี้อร่อยมากผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือร้านไก่ทอดที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมา ไม่ว่าจะเป็นมอมทัสหรือ บี เอช ซี ก็สู้ร้านนี้ไม่ได้ ร้านนี้โคตรอร่อยอร่อยจริง ไปอยู่ไหนมาเนี่ย เพิ่งเคยกินเนี่ยร้านนี้อร่อยมาก นี่นะครับร้านนี้นะครับ อร่อยมากครับ กูยอมเลย พิกัด พิกัดอยู่ที่หาดไออันซันนะครับ